สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับ นะคนกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะครับก็ต้องบอกว่ายังติดตามสถานการณ์กันต่อนะครับว่าจะอยู่นะสู้นะหรือจะหนีนะครับน้ำท่วมปี65นะเพราะภายหลังจากที่พายุโนรูนะที่ผ่านเข้ามาในประเทศไทยนะครับในช่วงปลายเดือนกันยายน65ที่ผ่านมาเนี่ย มันก็ทำให้สถานการณ์น้ำนะปริมาณน้ำแถวอีสาน นะครับแล้วก็ทางภาคกลางเนี่ยสูงขึ้นนะครับถ้าเราติดตามเหตุการณ์สถานการณ์นะ ผลกระทบจากโนรูเนี่ยถึงแม้จะไม่โดนกรุงเทพและปริมณฑลโดยตรงนะแต่มันมีผล ต่อปริมาณน้ำทางตอนเหนือนะตอนกลางนะครับแล้วก็ทางอีสาน ซึ่งมันก็จะยอยส่งผลนะครับให้มวลน้ำเนี่ยไหลเข้ามาในตอนกลางนะกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลนะครับเราต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดจริงๆโดยเฉพาะนะในช่วงประมาณ กลางเดือนตุลาคม65นี่นะครับซึ่งก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ย ซึ่งนักวิเคราะห์นะก็เตือนกันนะว่าระวังนะครับสามน้ำนี่มันจะมาเจอกัน คือน้ำเหนือนะครับที่มีปริมาณมากเนี่ย นะจะเริ่มไหลลงมานะครับจากผลของโนรูเนี่ย แล้วก็น้ำจากแถวแถว เขื่อนป่าสัก นะแถวแถวเพชรบูรณ์นะครับชัยภูมิเนี่ยนะก็จะมีน้ำที่ไหลลงมานะเติม แม่น้ำเจ้าพระยานะครับในช่วงประมาณกลางตุลาคม65เนี่ยนะครับซึ่งเราเห็นนะครับว่าผล ปริมาณน้ำจากพายุโนรูเนี่ยส่งผลกระทบต่ออีสานลำน้ำมูลลำน้ำชีนะครับแล้วก็ลำน้ำป่าสัก แล้วก็เจ้าพระยานะครับมากน้อยเพียงไรเราดูข่าวสารมาแล้ว เพราะฉะนั้นในภูมิภาคต่างๆที่เจอน้ำท่วมนะครับก็ให้กำลังใจนะเพราะว่าน้ำค่อยๆไหลลงมาที่ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลแล้วตอนนี้ก็ต้องรอลุ้นนะครับสำหรับนะคนกรุงเทพและปริมณฑลนะว่าจะอยู่สู้หรือจะหนีนะครับน้ำท่วมปี65ยังมีลุ้นนะ คือข่าวเนี่ยก็ต้องบอกว่าน้ำเหนือ นะจ่อกทมและปริมณฑลนะในขณะที่น้ำทะเลเนี่ยก็หนุนสูงนะครับ ในช่วงประมาณ13 14 15 ตุลาคมเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องติดตามนะครับเรื่องของฝนหนักนะที่มาจาก หย่อมความ กดอากาศนะหย่อมฝนนั่นแหละครับนะแล้วก็มีการก่อตัวของพายุเนี่ยที่จะเติมเข้ามาหรือไม่นะครับในช่วงประมาณกลางเดือนตุลาคม65เป็นต้นไปจนถึงปลายเดือน เพราะปริมาณน้ำฝนนะที่จะท่วมในปีนี้นะครับมันต่างจากปี54ซึ่งทางดร.เสรีสุภราทิตนะท่านก็บอกว่าปี54เนี่ยมันเกิดจากน้ำที่มันล้นมาจาก แม่น้ำนะเข้าท่วมทุ่ง นะลักษณะของปี 54 เป็นแบบนั้น นะแต่ว่าในปี 65 เนี่ยนะลักษณะก็คือว่าปริมาณฝนมันเยอะ นะน้ำเนี่ยนะที่ตกนะอยู่ตามทุ่งเนี่ยนะมันจะค้างอยู่นานนะเขาต้องระบายเข้ามาสู่แม่น้ำเนี่ยลักษณะของการท่วมมันไม่เหมือนกันระหว่างปี 54 กับปี 65 นะมันต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด นะครับเพราะยังมีเวลาต้องลุ้นอยู่นะครับช่วงประมาณกลางตุลาคม 65 เนี่ยนะครับซึ่งผมก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ตอนนี้เองเนี่ยนะผมก็อยู่นะในกรุงเทพมหานคร นะในขณะที่ทำคลิปเนี่ยนะครับในขณะที่ออกคลิปเนี่ย แต่ว่าติดตามดูนะครับว่าถึงประมาณกลางตุลาคม 65 เนี่ยต้องพิจารณากันอีกทีหนึ่งนะถึงปริมาณน้ำทั้ง3น้ำนะครับน้ำเหนือ น้ำทะเลหนุนแล้วก็น้ำฝนนะว่าจะมี ฝนหนักหรือเปล่าหรือมีพายุลูกใหม่เนี่ยก่อตัวเข้ามาหรือไม่นะเพราะลักษณะของ น้ำท่วมปี 65 เนี่ยมันไม่เหมือนปี 54 ปี 54 เกิดจากการระบายน้ำนะครับจากทางเหนือลงมานะระบาย ลงมาเยอะนะเพราะว่ามันมีฝนในเขื่อนเยอะแต่ว่าปีนี้มันคือปริมาณฝนกับพายุตรงๆเลย ในขณะที่น้ำเหนือก็เข้ามาจังหวะพอดีกับน้ำทะเลหนุนนะเพราะฉะนั้นปีนี้ต้อง ให้ความสนใจนะครับ กับฝนตกหนัก นะกับไอ้เรื่องของพายุที่จะเข้ามาในกลางตุลาคม 65 จนถึงปลายตุลาคม 65 นะครับว่าจะเอาอยู่หรือเปล่า นะเพราะฉะนั้นต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าเราจะอยู่สู้หรือหนีนะ มันภาพนี้ก็มาจากจิสด้านะครับว่านะลักษณะน้ำท่วมนะในปี 54 64 แล้ว 65 ได้เป็นอย่างไรนะเราจะเห็นว่าในปี 54 นี่น้ำจากทางตอนเหนือลงมาเยอะเลยนะครับสีฟ้าๆเนี่ยนะถ้าเทียบกับปี 64 65 นะครับน้ำจากเหนือไม่ค่อยเยอะนะ แต่ว่าปี 64 นะ 65 เนี่ยมันจะเป็นน้ำฝนเยอะซึ่งปี 65 เนี่ย ที่เราเป็นห่วงก็คือว่าปริมาณน้ำฝนมันเยอะนะพายุ นะที่ลูกใหญ่ขึ้น นะปริมาณวันฝนตกอ่ะที่ถี่ขึ้นนะจากการสำรวจนะครับข้อมูลเชิงสถิติที่ดร.เสรีสุปราทิตเนี่ย ได้เก็บรวบรวมนะเพราะฉะนั้นปี 65 เนี่ยเป็นปีที่มันมีผลมาจากเรื่องของโลกร้อนนะเป็นผลมาจากเขาเรียกว่า extreme weather นะอากาศที่มันค่อนข้างเปลี่ยนแปลงนะสุดขั้วที่มาจากเรื่องของโลกร้อน อุณหภูมิน้ำทะเลนะครับสูงขึ้นแบบขยายตัวนะอุณหภูมิโลกสูงขึ้นดูดน้ำเนี่ยขึ้นไปใน อากาศเยอะนะเวลาฝนตกลงมามันก็เป็นฝนที่ปริมาณน้ำฝนเยอะกว่าเดิมอ่ะ นะ 14-30% นะฝนลูกใหญ่ขึ้นนั่นเอง แล้วก็จำนวนวันที่ฝนตกนะครับตามสถิติก็เพิ่มสูงขึ้น 50-80% นะเพราะฉะนั้น เป็นสิ่งที่จะต้องติดตามดูนะครับกันต่อไปนะซึ่งขณะนี้นะที่ผมกำลังทำคลิปเนี่ยผมก็ยังอยู่กรุงเทพมหานครนะครับก็ยังอยู่อยู่นะ ก็ยังอยู่อยู่นะครับยังไม่ได้หนีไปไหน แต่ว่าถ้าสถานการณ์หลังจากประเมินแล้วนะประมาณกลาง ตุลาคม 65เนี่ยนะครับ นะถ้าทั้ง3น้ำเนี่ยมันมาบรรจบกันคือน้ำเหนือเนี่ยจ่อกทมและปริมณฑลละนะเท่าที่ทำคลิปอยู่เนี่ย น้ำมันมาจ่อแถวแถวปทุมธานีนนทบุรีนะครับนะเขาก็พยายาม จะสร้างนะกระสอบทรายกั้นน้ำกันอยู่นะครับ แล้วก็น้ำทะเลหนุนด้วยนะในช่วง 13-15 ตุลาคมนี้แล้วก็ไปอีกที่ปลายเดือนตุลาคมเนี่ยนะครับ แล้วคราวนี้ก็อยู่ที่เรื่องของฝนตกหนักละว่าจะมีหย่อมฝนมากน้อยแค่ไหนซึ่งทางดร.เสรีสวัสดีก็เตือนว่าประมาณกลางตุลาคม 65 ต้นไป อาจจะมีหย่อมฝนน่ะเยอะขึ้นฝนอาจจะตกหนักขึ้นรวมถึงเราต้องติดตามว่ามีพายุลูกใหม่ก่อตัวขึ้นหรือไม่ อย่างโนรูอย่างเงี้ยมีโอกาสที่จะเกิดซ้ำหรือเปล่าซึ่งมันยังไม่ผ่านฤดูมรสุมนะ ก็มีโอกาสเป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะต้องติดตามสถานการณ์นะครับอย่างที่ผมบอก คือเราต้องฟังในทางของวิทยาศาสตร์นะ ทางวิศวกรรมศาสตร์ทางน้ำอย่างเงี้ยการบริหารจัดการน้ำต่างๆนะเพื่อความไม่ประมาทนะการเตรียมตัวด้วยความไม่ประมาทเนี่ยนะเป็นทางรอดนะครับที่ดีที่สุดนั่นเองนะฮะ เราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะจึงมารายงานนะสถานการณ์การได้ฟังและก็การประเมินของผมด้วยนะว่าขณะนี้นะอยู่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลดูแล้ว ก็ยังน่าโอเคอยู่แต่หลังจากกลางเดือนตุลาคม 65 ต้องประเมินอีกทีหนึ่งนะครับนะว่าจะอยู่นะจะสู้นะหรือจะหนีน้ำท่วมไปอยู่ที่สูงกันดีนะครับโอเคครับนะเราฟังเรื่องราวนะเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติเราก็มาอุดหนุนนะครับช่วยเหลือเกษตรกรอินทรีย์ใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงกันนะครับในเดือนตุลาคม 65 นี้นะครับ มีสินค้าพิเศษนะครับมาแนะนำกันจมูกข้าวหางงอกกาบ้าผงชงดื่มนะครับทำให้หลับสบายผ่อนคลายอุดมด้วยวิตามิน B1 B2 แคลเซียมสูงและมีโอเมก้า 3 นะครับผู้ที่ทานมังสวิรัติก็สามารถทานได้ ทำจากจมูกข้าวออร์แกนิก 4 ชนิดนะครับมีข้าวหอมนิลข้าวหอมมะลิ 105 ข้าวหอมมะลิแดงข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่นำไปเพาะงอกให้เกิดสารกาบ้านะครับและหางสุกนำไปกระเทาะเปลือกบดซึ่งมีวิตามิน B1 B2 บำรุงสมองผ่อนคลายหลับสบายลดอาการซึมเศร้าผสมงาดำแคลเซียมสูงกว่านม 6 เท่านะครับผสมงาม้อนมีโอเมก้า 3 ช่วยระบบภูมิคุ้มกันชะลอความเสื่อมของร่างกายนะครับไม่มีส่วนผสมของนมหรือครีมเทียมรสชาติหวานเล็กน้อยนะครับดื่มง่ายช่วงโปรโมชั่นพิเศษในช่อง ArjarnSek 5.0 นะในเดือนตุลาคมนี้ท่านจะได้ราคาพิเศษนะครับ3กระปุกจากราคาปกติ900 บาทเหลือเพียง799 บาทนะครับราคานี้ยังไม่รวมค่าขนส่ง35 บาทในพื้นที่ห่างไกล85 บาทนะครับสั่งซื้อได้ตั้งแต่วันนี้นะครับผ่านทางโทร หรือ add ไลน์เข้าไปที่ 0818150766 นะครับคุณ1โปรดระบุว่ามาจากช่อง ArjarnSek 5.0 ท่านจะได้ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับและทักไลน์นะครับเพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่มีส่วนสนับสนุนนะครับก็เกษตรกรอินทรีย์ และในช่องผมนะครับและสำหรับท่านที่ต้องการร่วมสนับสนุนนะครับช่องผมในการให้สติปัญญาความรู้แก่ผู้คนในสังคมก็สามารถทำได้นะครับตามชื่อแล้วก็เลขที่บัญชีนี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกการสนับสนุนจากทุกท่านมาณที่นี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ